เรากลับมาต่อกันที่หน้านี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาเข้าหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งมันก็จะเข้าไปในหน้าเว็บไซต์นะครับของ Line Business นะครับนะครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ2แบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ ก็คือเข้าสู่บัญชีโดยLine นะครับ หรืออันนี้คือ Line ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะ หรือว่าเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ เราก็เข้าด้วยบัญชีธุรกิจแล้วกันนะครับ จากนั้นครับเขาจะให้เรากรอกนะครับ กรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมลเราที่เราสมัครนะครับ ร้านค้าเมื่อตะกี้ชื่อร้านค้าเมื่อตะกี้นี่แหละครับนะครับ กรอกให้ถูกต้องนะครับ ให้ตรงกันนะครับ แต่ปัญหานะครับมันก็จะมีอยู่เหมือนเดิมแหละครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่อาจารย์ไปสอนนะครับ ก็คือจำอีเมลได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ จะให้มือถือนะครับ จำ password ตัวเองนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาครับว่าลืมครับก็ถามใครไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ช่วยเราจำไม่ได้ช่วยเราตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดปัญหานะครับ หลายคนจะเจอปัญหานี้ก็คือไปสอนมาเกือบทุกที่นะครับ 90% นะครับ จะมีปัญหานี้นะครับ 90% เลยนะ ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะครับ 90% นะครับ เจอปัญหานี้ครับ ก็คือรู้อีเมลนะครับ รู้ Facebook หมดแล้วครับ แต่ว่าจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้ เพราะว่าให้มือถือจำแทนนะครับมีบางคนเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์บางคนเนี่ยอายุ เกือบจะ 60 แล้วนะครับ อาจารย์ก็บอกวิธีการจำง่ายครับ จดใส่เสาบ้านไว้นะครับ ไปไหนก็จะไม่ลืมนะครับ มันก็จะไม่หายด้วยนะครับ ถ้าท่านจำรหัสผ่านเข้าไม่ได้นะครับ ท่านก็จะเข้าระบบไม่ได้นะครับ ที่ท่านสร้างมาเมื่อนี้ก็จะ จบนะครับ อวสานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านจะต้องนะครับจำ password ตัวเองให้ได้ด้วยนะครับ ถึงจะเข้าระบบได้นะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรามากดปุ่มตรงนี้นะครับ กำหนดรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่อีเมลเราเข้าไปนะครับ พอใส่อีเมลเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบนะครับเขาจะส่งลิงก์ไปให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ให้เรากู้ข้อมูลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นวิธีแก้นะครับ หลายคนนี่ชอบลืม พอลืมเสร็จแล้วนี่ครับ สร้างใหม่ไปเรื่อยครับ สร้างใหม่ไปเรื่อยจนแบบว่ามีมรดกล้นครับ บางทีวันดีคืนดีนะครับ ก็คือจำของเก่าได้แต่ลืมของใหม่ แบบนี้ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราลืมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็พยายามผูกเบอร์โทรศัพท์ หรือไม่ก็ผูกอีเมลไว้นะครับ มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเซตรหัสผ่านใหม่ได้ ไม่ต้องไปสร้างใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะบางคนเนี่ยโอ้โหมีเฟซเป็น10เฟซเลยว่ามี Gmail เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเครื่องใหม่ทีก็มี Gmail ไปทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก็ ฝากย้ำไปนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้จากนั้นเรากดเข้าระบบครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าโปรดใส่อีเมลรหัสผ่านของ Line Business ID เพื่อเข้า อันนี้คือ อีเมลหรือรหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราใส่ password ผิดหรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์ใหม่นะครับ ก็พิมพ์แก้ไขเข้าไปใหม่ หรือว่าถ้ามันผิดหรือเข้าไม่ได้จริงครับ กดตรงนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ นี่มันก็จะให้เรากรอกอีเมลเราใส่เข้าไปนะครับ กรอกอีเมลใส่เข้าไปถูกต้องแล้วก็กดส่งครับ แล้วก็ นะครับ ใส่อีเมลลงไปให้ถูกต้องนะครับ สมมตินะ อาจารย์ก็ไม่อยากเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วอาจารย์หรอกเมื่อกี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ@gmail อันนี้ก็คือถ้าเราส่งไปแล้วเราจำรหัสผ่านได้ไม่เป็นไรอันนี้คือผมจำรหัสผ่านได้อยู่นะครับผมก็กดส่งแบบนี้ อันนี้กรณีสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านเห็นไหมครับ มันก็อย่างว่าเราได้ส่งลิงก์กำหนดรหัสผ่านใหม่ไปยังอีเมลนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ลิงก์นี้จะมีอายุ 30 นาทีก็คือเราจะต้องเข้าไปในอีเมลเรา แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ภายในครึ่งชั่วโมงหรือว่า 30 นาทีเท่านั้นนะครับมีข้อจำกัดตรงนี้นะ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้าไม่ได้จริงๆครับ เข้าผ่านบัญชีทางการไม่ได้จริงๆนะครับ อาจารย์ก็แนะนำนะครับ ก็ให้เข้าผ่านปุ่มสีเขียวด้านบนก็คือเข้าได้2ทางนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเข้าผ่าน ไลน์ทางการเท่านั้นนะครับ เราก็กดด้านบนนะครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ ก็เข้าผ่านไลน์ส่วนตัวเราได้เลยนะครับ พอกดแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ นะครับ ก็เข้ามาที่หน้านี้จากนั้นครับ ก็ให้เรากดนะครับ ไปบัญชีทางการนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้า Line My Shop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าแรกที่เข้ามาในระบบนั่นก็คือนะครับ หน้านี้เขาเรียกว่าหน้าข้อความหรือหน้าแชทนะครับ ก็คือถ้ามีลูกค้าทักเข้ามามาพูดมาคุยมาถามนะครับ มันก็จะเหมือนกับ ในเหมือนกับเพจครับ อารมณ์เดียวกันกับเพจ Facebook เป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าเป็นช็อปร้านค้านะครับอันนี้คือเข้ามาหน้าแรกนะครับ ตอนนี้คือเราจะยังไม่มี นะครับ เราจะยังไม่มี ในส่วนของ ข้อความที่ลูกค้าส่งเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราเรียนแบบออฟไลน์นะครับ เราจะได้ฝึกการส่งข้อความเข้าไปในร้าน แล้วก็เราจะได้ดูของจริงกันครับว่ามีลูกค้าส่งเข้ามานะครับ เราก็สามารถตรงข้างบนนี้ครับข้างบนนี้ร่างคำสั่งซื้อรอลูกค้ายืนยันลูกค้า ยืนยันแล้วเขาเรียกว่าแท็กนะครับ เอาไว้ติดแท็กให้กับ ข้อความของลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้กำลัง เราสั่งซื้ออยู่นะครับ หรือว่าลูกค้าคนนี้รอยืนยันโอนเงินยืนยันอยู่ หรือว่าลูกค้ายืนยันแล้วนะครับนี่นะครับ ก็มันจะเป็นแท็กนะครับ เราสำหรับเราติดนะครับให้กับลูกค้าเวลาเราลูกค้าเราก็ง่ายครับว่าคนนี้ยืนยันแล้วคนนี้รอยืนยันนะครับ เราก็จะได้ดูได้ง่ายขึ้น อันนี้คือในส่วนหน้าแรกที่เราเข้ามาใน Line My Shop นะครับ ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าครับว่า Line My Shop เนี่ยนะครับเพิ่งเปิดเริ่มตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับไลน์ก็อาจจะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนพัฒนาแนวให้มาดีขึ้น เพราะว่าช่วงนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ ทดลองนะครับช่วงทดลองใช้นะครับ แต่ว่า ใครที่เข้ามาช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตอนนี้ไลน์เขามีโปรโมชั่นมั้งครับ ก็คือโปรโมชั่นส่งไปรษณีย์เนี่ย19 บาทออเดอร์หนึ่งเนี่ยครับก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่ทาง Line My Shop นะครับเขาจัดโปรโมชั่นให้กับคนที่เอามาขายในนี้นะครับโอเคนะครับ คราวนี้เราจะมาตั้งค่าร้านค้ากันนะครับ ตั้งค่าร้านค้านะครับ ก็ เหมือนเราสร้างเพจ Facebook เลยนะครับ ใครที่ได้สร้างเพจ Facebook นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายแล้วง่ายกว่าเพจ Facebook นะครับคราวนี้ก็เราก็มาที่นะครับเมนูขนมชั้น บางคนก็เรียกเมนูแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็แต่นะครับ แต่ว่าผมเรียกเมนูขนมชั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ 3 ขีดนะครับคลิก 1 ครั้งเห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อร้านเราถ้าเราต้องการ ตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างได้ มากกว่า 1 ร้านนะครับ เราจะเป็นเจ้าของกิจการกี่ร้านก็ได้ครับ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะ สมมติว่าเราสร้างมาสัก 5-6 ร้าน 10 ร้านเนี่ยครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้ครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกร้านค้าของเรานะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีสร้างบัญชีทางการใหม่แบบนี้นะครับ เราก็จะมีหลายร้านนะครับ นะครับ เราก็สามารถสร้างร้านขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าใครที่มี ในส่วนของ ร้านค้า LINE แอดเดิมนะครับ ใครที่กลับมาใช้ตรงนี้นะครับ มันก็จะดึงข้อมูลของ LINE แอดเดิมมาอยู่นี้ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เคยใช้มาแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะตรงนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับต่อมานะครับก็มากดที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือการสับเปลี่ยนร้านนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไปร้านอื่นที่เราขายอย่างอื่นด้วยนะครับ ต่อมาครับ มาดูที่ตรงนี้ครับ My Shop เมนูแรกเลยนะครับ เมนูแรก My Shop นะครับคลิกเข้ามาปึ้งนะครับ นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ครับหน้าหลักตรงนี้ครับก็คือเริ่มต้นนะครับ นี่เริ่มต้นมันก็จะมากดนะครับ หรือว่า เรากดที่คำว่าตั้งค่านะครับ เมื่อกี้นะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ ให้เรากดตั้งค่านะครับ เนี่ยเรากดมา My Shop ปุ๊บนะครับ มันจะมีปุ่มตั้งค่าอยู่มุมขวาบน หรือว่ามากดที่รูปบ้านเห็นไหมครับ อันเดียวกันนะครับขั้นตอนที่1ครับก็มาตาม step เขาแล้วกันนะครับ มาที่เริ่มต้นนะครับ กดเริ่มต้นเสร็จแล้วนะครับ เริ่มต้นมามันก็จะมีหน้าตาเรียงลำดับ ก็ให้เรา เอาข้อมูลมากรอกตามแบบฟอร์มต่างๆ ของเขาได้เลยนะครับ แบบฟอร์มนะครับมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 ขั้นตอนที่ 1 สร้างร้านเขาจะทำเป็นขั้นตอนเป็น step step เลยนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนของการ ขายออนไลน์จริง ๆ นะครับ ก็คือ1นะครับเอา รายการสินค้ามาใส่นะครับ ขั้นตอนนี้จะเหมือนการเอาของเข้าไปขายใน Lazada Shopee เลยนะครับ ก็คือ1นะครับสร้างรายการสินค้าก่อนครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ